หนึ่งสี่เจ็ดมนตรีนรกสี่เก้าแปดธนกิจลูกบำรุงหมายเลขสามธนโชติแปดแปดแปดพาคินครับหกสิบหกนัทเศษสองสองรัชนนท์เวกแววและหมายเลขเจ็ดสิบสี่เอสสุทธิพงษ์ชอบชื่นอย่างนี้วิเวกแววนะสิ เป็นอะไรใส่ขึ้นมาอย่างนี้มันถูกอกถูกใจ เรียบร้อยไปสองสองรัชนนท์เวกมาตอนนี้กดหัวถอดจากขนมปังเจซีแล้วตอนนี้จะโชว์แล้วเริ่มโดนเนินผู้ชมให้ได้ชมแล้วว่าน้องสิบเอ็ดปีน้องก็โดดได้ นี่รุ่นนี้รออายุไม่เกินสิบสามปีอันดับที่สองครับปึ้งตกผมครับในขณะที่เด็กบ้านค่ายนำออกไปเอาแล้วเจ้าปึ้งตกผมจะทำยังไงที่สามมาชิงครับเดี๋ยวผู้ชมครับเราไปดูเนินใหญ่เราไปดูเนินใหญ่มาแล้วเอ้าใครหลุดลาย อ๋อคนละรอบเอาแล้วไม่เป็นไรวิ่งรอบแรกให้ครบก่อนไปกันแล้วครับแม่นี่สองเจ็ดครับนัชนนท์ฮะ อ่าถาดที่ห้าอย่างเดียว เชิญเลยครับ วี พี สามห้า
ครบหรือยังเอ่ย ที่ห้าที่ห้าใครไม่เหี่ยว ใบใบ ที่ห้าขอใบด้วยครับขอใบด้วยขอใบหน่อย ที่ห้าหมายเลขสามนะครับ ตำแหน่งที่ห้าหมายเลขสามให้เลยในรุ่นของ เอ็ม เอส ทู วี พี สามสิบห้าปีนะครับ วันนี้หมองูเข้าตำแหน่งที่สามเออ แม่จับงูโคตรดังเลยยังแว่น ใครก็ได้ตำแหน่งที่ห้าเนี่ย ต้องต้องต้องที่ห้านะครับอ่าขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยอ่า แล้วก็ที่หกหนึ่งแปดแปดนะครับตำแหน่งที่เจ็ดสองสี่
อ่า
ที่เจ็ดสองสี่อ่ามา
เดี๋ยวเรียกให้
อ่าถูกต้องนะครับถูกต้องนะฮะนักแข่งนะครับอ่าแล้วทีอย่าให้มีปัญหาเกิดขึ้นในการ อ่ะส่งคืนที่เหี่ยวด้วยครับฝากส่งคืนที่เหี่ยวทีนึง ว่า
นักแข่งที่ขี่รถในรุ่น ซุปเปอร์คัพคันหน้าเบอร์หนึ่งเจ็ดเจ็ดมาที่เวทีด้วยนะต้นเรียนเชิญที่เวทีครับ
ที่สี่อ่า
ในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ทู วี พีสี่
หนึ่งครับ
เอ็ม เอ็กซ์ ทู วี พี สี่สิบปี